<laughs> หมดเวลาของราชาเกลือแล้ว วันนี้จะเป็นราชาแห่งความโชคดี <coughs> โอเคครับทุกท่านกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม EDITTY นะ ซึ่งวันนี้แดดก็ออกมากเลยนะครับ เดี๋ยว ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ในแบบ Boku No Remaster นะครับผม ทุกท่านครับ ผมขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมบอกใน Steve One Piece ว่าผมจะแจกเสื้อนะ คือ Roblox เนี่ยเขาไม่มีการแจกเสื้อนะครับ เขาบอกผมว่าต้องขายอย่างน้อย ห้า Robux นะครับผม เพราะฉะนั้นมันแจกฟรีไม่ได้จริงๆนะครับ หรือผมจะขาย สอง Robux ก็ไม่ได้นะ เพราะเขาไม่ให้ขาย โอ้โห เซ็งเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นวันนี้ครับทุกท่าน ผมจะใส่เสื้อตัวใหม่ตัวนี้ครับผม
โอ้โหโคตรหล่อ
ผมจะใส่สุ่มอัตลักษณ์ครับทุกท่าน อี พี ที่แล้วผมรีวิว Creation ไปแล้วเนาะของโมโมะนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมจะไปสุ่มครับทุกท่าน เรามาดูกันนะครับว่าเสื้อใหม่ผมเนี่ยมันจะสุ่มได้ดีหรือเปล่านะ แต่ก่อนจะไปเนี่ยผมขอแล้วกัน ผมขอยิงคนหน่อย อือ lucky bag จงมา โอ้ไม่นะ ผมจะต้องจากลากับกระเป๋าเกลือแล้วนะครับผม <laughs> โอเคทุกท่านผมจะลองยิงคนนี้ดูนะครับผม ฟึบ shake hand ยิง ปิ้วโอ้โห เรียบร้อยครับผม โอ้โห
กูโคตรชั่ว
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมพิมพ์ sorry กับเขาก่อนนะครับ ขอโทษเด้อขอโทษ <laughs> โอเคครับผมไปเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับผม เราจะเปิด lucky bag เกลือไปด้วยนะละเลอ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 มาครับผม โอ้ทุกท่านครับ คนนี้เขาพิมพ์ว่า เอฟ ซี นะครับ thank you very much นะมีน้องคนนึงบอกผมว่าถ้า EDITTY ตัวจริงต้องพิมพ์ thank you ติดกันนะครับผม <laughs> จะบอกว่าเดี๋ยว อี พี นี้จะพิมพ์ห่างกันให้ก็ได้ นี่พิมพ์ห่างกันแล้วครับ คือผมเป็นคนไม่ค่อยชอบเว้นวรรคนะครับ มันเลยอาจจะพิมพ์แบบแปลกๆนะ ซึ่งมันไม่ค่อยดีนะครับ อย่าทำตามกันนะ โอเคครับผม เท่าที่ผมดูคลิปของน้องเลดเดมอนมาเนี่ย น้องเขาบอกว่าสุ่มอันนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเงินนะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยจะสุ่มอันนี้ครับทุกท่าน
มาลุยกันเลย <laughs> กูไม่เกลือ
<laughs> มาครับผม ผมจะทำการสุ่มเลยนะดรเจนนิเฟอร์คิม โอเค continue ครับผม โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ my god อย่าตีเรานะขอร้อง โอเคทุกท่านผมขอปิดไอ้นี้ก่อนอะ what อะไรวะเนี่ย มา โอ้โหตะกี้ผมตายอะไรก็ไม่รู้นะครับผม มันมาตะโกน ใส่ผมนะปะโถมันต้องปิดตรงนี้นะทุกท่าน ให้มันเป็นสีเขียวนะครับ เราถึงจะไม่โดนตี มาครับผม ผมจะทำการสุ่มเลยนะครับ เสื้อใหม่มันจะต้องหรูกว่าเดิม continue ครับทุกท่าน ตึ๊ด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 เป็นอะไรเอ่ย Your quick Hell Flame what คืออะไรฮะ Hell Flame เหรอผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ อืม มันคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวลองกด Z หน่อยนะครับ Z ฟึบ โอ้ ทุกท่านครับ มันเป็นการปาหอกครับผม เฮ้ย อย่าบอกนะว่าดีอยู่อัตลักษณ์นี้ ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ว่าสิ่งที่ผมได้เกลือหรือเปล่านะ โอเค กด X สูดโอ้โหทุกท่าน ถ้าชาร์จ ย่า โอ้โห โคตรใหญ่ครับผม ชอบชอบชอบ skill C ฟึบโอ้ทุกท่านเดี๋ยวนี่มันซันซัดในรีบอร์นบ่นี่โอ้ยังกับซันซัดครับผม โอเคทุกท่านมาผมจะลอง skill V นะครับ skill ที่น่าจะ perfect skill V ชืดไปยังอ๋อเป็นการปล่อย damage ออกไปนะครับผมแล้วก็ปล่อยเป็นลำแสงพุ่งออกไปนะต่อไป skill F ครับ skill F ฟึบ ฮะเดี๋ยวนะร่างกายเป็นไฟครับผมอ่าน้องเขาก็ได้เหมือนกันนะครับคนนี้มาถ้างั้นดีเลยขอลองหน่อยนะ skill X ชาร์จไว้เฮ้ยเปี้ยงเรียบร้อยครับผม
อะพี่ มึงทำอะไรของมึง
<laughs> น้องเขา low level นะทุกท่านตีเขาไม่เข้านะครับ โอเคครับผม skill Z เป็นการปาหอกนะครับผมปาลูกศรทุกท่านครับผมคิดว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะกากนะครับหรือถ้ากากเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันเก่งเหมือนเดิมนะ โอเคมาเดี๋ยวเราไปลองกับคนกันดีกว่าครับคนมันจะเก่งแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวนะคือผมรู้สึกว่า skill F เนี่ยมันใช้อะไรไม่ค่อยได้นะครับหรือว่ามันทำให้เรา damage เพิ่มขึ้นครับทุกท่านเหมือนมันจะทำให้ตัวติดไฟเฉยๆนะครับผมเจอแล้วครับผมคนที่ไล่ฆ่าเราตอนแรกไอ้เจ้าหมอนี่ครับมันจะชอบเบ่งพลังปากครับอือ skill กินปากอย่างนี้เดี๋ยวต้องเจอเราอุ้ยทุกท่านผมกลัวมันฆ่าอย่าสันซัชเออโอ้โหปล่อยไม่โดน <laughs> อายอายจังโอเคครับเดี๋ยวเราวิ่งต่อไปอุ้ยน้องคนนี้เขาโดน skill เราครับผมโอ้โห แล้วเขาทำอะไรครับเนี่ยอันนี้เขาออกกำลังกายใช่ไหมครับ
มุกอะไรของกูเนี่ย
โอเคครับทุกท่านแต่ผมรู้สึกว่าตอนเรากด skill F เวลาเราวิ่งเนี่ย stamina เราลดหนักมากนะครับถ้าผมปิดเนี่ยมันจะโอเคกว่าเดิมนะเดี๋ยวผมขอลองค้นหาข้อมูลก่อนนะครับว่า skill F มันทำอะไรได้นะมาแล้วครับผมทุกท่านผมไม่ได้ไปหาข้อมูลอะไรมาทั้งนั้นนะครับแต่ผมลองตีแบบว่าไม่กด F กับกด F นะครับนี่นะถ้ากด F เราจะตีเข้า สี่ร้อยเก้าสิบสอง ครับแต่ถ้าผมไม่กด F ผมจะตีเข้า สี่ร้อยสิบ นะทุกท่านนี่ครับผมแสดงว่าพอเรากด F เนี่ยมันจะเพิ่มประสิทธิภาพเราทั้งตัวนะทุกท่านผมชอบนะครับอัตลักษณ์นี้นะครับผม skill C เพียงโอ้โห ถ้ายิงนี่มันต้องโดนหลายตัวแน่ๆเลยแต่เวลายิงนี่เราขยับไม่ได้นะครับผมว่าผมกระตืบคนดีกว่าเซิร์ฟนี้กระตืบไม่น่าจะมีปัญหาอู้เจ้าหมอนี่ตัวโคตรใหญ่ครับผมต้องโดน skill V ของเรา skill V อะ What
กูตายอะไรวะเนี่ย
ไม่ยอมครับโอ้โหมันสไลด์หนอนครับเดี๋ยวนะ <laughs> ถ้ามันโคตรเท่ครับผมเขาอัตลักษณ์อะไรครับเนี่ยทุกท่านอัตลักษณ์ฟองสบู่เหรอโอ้โหโคตรเก๋าเก๋านักใช่ปะ
เฮ้ยหิวแดกข้าวห้าวแดกตูน
อืมยิงเรียบร้อยหรือเปล่าครับเขาตายหรือเปล่าอุ้ยมันไม่ตาย skill Z อืมเออมันกระเด็นไปครับผม skill X อย่าชาร์จฟุตบอล เอิ่มกูกูตายได้อย่างไรโอเคครับทุกท่านโอ้ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับอัตลักษณ์มันโหดมากเลยนะเนี่ยเนี่ยไออัตลักษณ์เนี้ยโอ้เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนดีกว่าคือเวลาเราเข้าไปอัตลักษณ์นี้เราจะเดินหนืดๆนะทุกท่าน โอเคครับผมไหนเราลองไปจัดการโทมูระสิ มามะโทมูระเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นไปหน่อยนะครับโอ้เดี๋ยวนะทุกท่าน เวลากระโดดนี่มันติดปีกโอ้โหมันบินได้ครับผมเชดโดโคตรเท่ครับทุกท่าน โอ้โห เดี๋ยวผมลืมลอง skill Q เลย skill Q เป็นยังไงเอ่ย skill Q ฟึบโอ้ชาร์จหมัดแล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ โอ้โหทุกท่านคือ skill บินมันสุดยอดมากครับผมแฟบยึดขี้ อย่างกับไอรอนแมนนะครับ โอ้โห โคตรเท่ มา เราจะฟาร์มโทมูระยังไงดีครับ ผมจะใช้ skill อะไรฆ่ามันดีทุกท่าน skill X ได้ไหม คือปกติผมใช้ Creation เนี่ยผมจะหย่อนระเบิดลงไปนะครับ แต่อันนี้ อ๋อ skill X ได้ครับผม โอเค เดี๋ยวเราลอง skill Z ดูหน่อยนะทุกท่าน skill Z ฟึบ โอ้โห ไม่ work ทุกท่านไม่ work skill Z ไม่ work นะครับผม ผมต้องหาวิธีฟาร์มโทมูระใหม่แล้วล่ะทุกท่าน ยังไงลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าเลเวลสามร้อยควรฟาร์มที่ไหนนะ โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับทุกท่านสำหรับการสุ่มนะครับผมและสุ่มด้วยเสื้อใหม่ของผมเองนะครับผมก็ถ้าเกิดใครอยากจัดก็ไปจัดได้เลยนะครับแค่ห้า Robux นะทุกท่าน ก็โอเคครับผมถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เท่ไม่หยอกหลอกไม่จริง
กูไม่เกลือ